ว่าที่เรือตรีภัสกรพิมทีอายุ 24 ปี สังกัดกรมสสร สอรฟ พร้อมด้วยคุณแม่แก้วมณีพิมทีอายุ 46 ปี และนายสุกลพัฒน์พิมทีอายุ 15 ปี น้องชายคนเล็ก ซึ่งเป็นภรรยาและบุตรชายของพันจ่าเอกอำนาจพิมที และได้รับพระมหากรุณาธิคุณเลื่อนยศเป็นนาวาตรีอำนาจพิมที ด้านคุณแม่นางแก้วมณีอายุ 46 ปี ภรรยาของนาวาตรีอำนาจพิมที กล่าวถึงความรู้สึกและสิ่งที่บอกถึงเหตุที่จะเกิดขึ้น เขาอยากจะไปปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้เป็นพิเศษให้พาไปซื้อของใหม่
เห็นว่าทะเลมันสวยอะค่ะ
เช่นหัวเข็มขัดใหม่แถบแพรใหม่และเสื้อจิตอาสาเตรียมใหม่ทั้งหมด
ก็เลย ลงมาเพื่อที่จะขึ้นเรือเล็กๆพอดีเห็น
และบอกว่าจะกลับมาในวันที่ 20 ธันวาคม
มีตัวเลขอยู่ในน้ำอะนะคะ เป็นตัวเลข
และเขาก็กลับมาในวันที่ 20 ธันวาคมนี้จริงๆ
422211
ถ้าเป็นชาวพุทธก็อาจจะคิดว่าเป็นความฝันเพราะได้ฝันว่าตนเองนั้นไปงานขาวดำในวันที่
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร คุณแม่ก็ ไปตีเป็นหวย แต่ก็เพิ่งมารู้ว่าเรือสุโขทัยหมายเลข
15 ธันวาคม และเจอเพื่อนร่วมรุ่นของเขา ซึ่งเป็นนักเรียนจากทหารเรือรุ่นเดียวกันเยอะมาก
442 อันนั้นก็เป็นหมายเหตุหนึ่ง
และมีบรรดาแม่บ้านรุ่น
ที่คุณแม่ฝันก่อนที่เพราะว่าคุณพ่อมาขอที่จะไปราชการใน
36 ที่ไปขึ้นเขาด้วยกันเมื่อมองลงมาเห็นน้ำทะเลสวย
วันที่
จึงได้ลงมาเพื่อที่จะขึ้นเรือเล็กๆมองลงไปในน้ำเห็นตัวเลขอยู่ในน้ำ 422 211
แล้วก็ไปส่งคุณพ่อขึ้นเรือ แล้วก็ วันที่ 17
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรคุณแม่ก็ไปตีหวย
แต่ว่าไม่ได้ไปส่งที่
แต่เพิ่งมารู้ว่าเรือหลวงสุโขทัยนั้น เป็นหมายเลข 442 อันนั้นก็เป็นหมายเหตุหนึ่ง คุณแม่ฝันเห็นก่อนที่คุณพ่อจะมาขอไปราชการในวันที่ 16 ธันวาคม และก็จะไปส่งคุณพ่อขึ้นเรือลงเรือดังกล่าว